มาให้โชคนะครับ ปู่จะมาให้โชคลูกหลานเด้อ อ่ะ ผู้ใดตาดีก็เบิ่งเอา ตาร้ายเสียตาดีได้ ลูกๆ มะอะอุ สีวังอุ จุตตัง พะอะระหัง จุติโลกัง อิทังยะทิละสังฆัง จุติ จุติ สาธุ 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 อ่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งเอาเด้อ ตัวไหน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะ เบิ่งเอา ไผเห็นตัวใด